สวัสดีค่ะ ติรวุฒิกลยุทธ์อนุพันธ์ประจำที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะคะ ในส่วน Safety Index Future นะคะ เอส ห้าสิบ ยู หนึ่งหก เมื่อวานก็ปิดบวกกลับขึ้นมา หกจุดห้าศูนย์ จุดนะคะชำระราคาช่วงเย็นไปที่ระดับ เก้าร้อยห้าสิบสองจุดห้าศูนย์ จุดนะคะ ในส่วนของ เอส ห้าสิบ ยู หนึ่งหก เนี่ยก็ คิดว่าวันนี้เนี่ยมีโอกาสที่จะเห็นการพักตัวลงมาก่อนนะคะ เนื่องจาก sentiment การลงทุนจากภายนอกเนี่ยตัวตลาดภูมิภาคเองเนี่ยเปิดปรับตัวลดลงตามกันนะคะ แต่ว่าก็ยังเรียกได้ว่าพักตัวลงไม่ได้มากนะคะ ยังรอสัญญาณในเรื่องของการประชุมจากธนาคารกลาง ญี่ปุ่นนะคะ หรือว่า บี โอ เจ หลังจากที่เมื่อคืนนี้เนี่ย ในส่วนของการประชุมเฟดนะคะ หรือว่าธนาคารกลางสหรัฐเองเนี่ยก็ยังไม่ได้มีอะไรตื่นเต้นออกมานะคะ ยังเห็นการตรึงอัตราดอกเบี้ยนโยบายไว้ที่เดิมนะคะ มองปัจจัยเสี่ยงระยะใกล้ต่อแนวโน้มเศรษฐกิจสหรัฐเนี่ยปรับตัวลดลงนะคะ มีสัญญาณการฟื้นตัวของ ตลาดแรงงานนะคะ แล้วก็ มองว่า ในฝ่ายในส่วนของฝ่ายวิเคราะห์นะคะ ก็มองว่ายังมีโอกาสนะคะที่เฟดจะปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยเหมือนกันนะคะ อย่างน้อยหนึ่งครั้งนะคะ แล้วถ้าดูจากเสียงของ คณะกรรมการ พิจารณาในเรื่องของการปรับเปลี่ยนอัตราดอกเบี้ยเองเนี่ยก็ดูส่วนหนึ่งเนี่ยมีความเห็นว่าเฟดน่าจะมีการทยอยปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยได้แล้วเหมือนกันนะคะ ฉะนั้นเนี่ย ก็คงต้องจับตาดูอย่างใกล้ชิดนะคะสำหรับในส่วนของตัวเลขเศรษฐกิจของสหรัฐแล้วก็การประชุมครั้งถัดๆไปนะคะ ส่วนการประชุม บี โอ เจ นะคะก็ คิดว่าตลาดเองเนี่ยคาดการณ์เรื่องของการปรับลดอัตราดอกเบี้ยลงนะคะ รวมถึงการขยาย คิว อี หรืออาจจะมีมาตรการใหม่ๆออกมานะคะ โดยล่าสุดเนี่ยเมื่อวานนี้เนี่ยทางนายกรัฐมนตรีญี่ปุ่นชินโซอาเบะนะคะ ประกาศมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจขนาด ยี่สิบแปด ล้านล้านเยนนะคะ ซึ่งสูงกว่าที่ตลาดคาดการไว้ที่ ยี่สิบ ล้านล้านเยน ก็คงต้องไปดูกันในส่วนของรายละเอียดนะคะว่าจะนำไปทำอะไรบ้างนะคะ ขณะที่ถ้ามองในเรื่องของมาตรการใหม่ ถ้ามีออกมานะคะ หรือว่าการขยาย คิว อี ในระดับที่มากกว่าตลาดมองไว้นะคะ อาจจะทำให้ฟันฟลอเนี่ยยังไหลเข้ามาในตลาดหุ้นภูมิภาคนะคะ แล้วก็ผลักดันในส่วนของดัชนีตลาดหุ้นให้ ดีดตัวขึ้นได้ต่อนะคะ แต่ว่าถ้ามองว่ายังไม่ได้มีมาตรการอะไรใหม่ออกมา แล้วก็วงเงินในการขยาย คิว อี เนี่ยดูน้อยกว่าที่ มองกันเอาไว้เนี่ยก็อาจจะเห็นแรงขายทำกำไรออกมาอีกครั้งหนึ่งนะคะ รวมถึงการชะลอการเข้าซื้อของนักลงทุนต่างชาติก็เป็นได้นะคะ แต่ว่าดูความหวังในเชิงบวกเนี่ยยังมีค่อนข้างมากอยู่นะคะ เมื่อวานเนี่ยต่างชาติก็ยังเข้าซื้ออีก สาม พันหนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ด ล้านบาทนะคะในตลาดหุ้นไทยแม้ว่าชะลอ เอ่อในส่วนของ Safety Index Future นะคะขายออกมาหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด สัญญานะคะ ในช่วงที่ยังมีแรงเก็งกำไรผลประกอบการของบริษัทจดทะเบียนไตรมาสสองเนี่ย ก็ส่วนหนึ่งน่าจะช่วยประคองในเรื่องของการพักตัวลงมา ในแนวโน้มหลักของ Safety ที่ยังอยู่ในกรอบทางขึ้นอยู่นะคะแล้วก็ในส่วนของราคาน้ำมันในตลาดโลกเองเนี่ยวันนี้อาจจะเป็นแรงกดดันต่อหุ้นใหญ่ในกลุ่มพลังงาน อย่างไรก็ตามเนี่ยมองว่า เอส ห้าศูนย์ ยู หนึ่งหก ถ้าพักตัวลงมาก่อนแล้วไม่ ยังไม่หลุด เก้าสี่ศูนย์ จุดนะคะยังยืนได้เนี่ยก็รอจังหวะที่จะดีดกลับไป เก้าห้าเจ็ด จุดอีกรอบได้เหมือนกันนะคะดังนั้นเนี่ยลอง เอส ห้าศูนย์ ยู หนึ่งหก เมื่อวานยังเปิดไม่ได้เราเปิดครั้งที่ เก้าสี่สี่ นะคะเป้าหมายทำกำไร เก้าห้าห้า แต่ขาดทุนถ้าหากหลุด เก้าสี่ศูนย์ ค่ะส่วน Single Stock Future นะคะลุ้นเปิดลอง ซี เค ยู หนึ่งหก อีกครั้งนะคะเมื่อวานยังเข้าไม่ได้ วันนี้ให้รอเข้าที่ระดับ สามสิบสองจุดสี่ห้า นะคะเป้าหมายทำกำไร สามสิบสี่ บาทแต่ขาดทุนถ้าหากว่าหลุด สามสิบเอ็ดจุดแปดห้า ค่ะสวัสดีค่ะ